สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยา หรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็มาเหมือนพูดคุยสบายๆกับ คนไข้พาร์กินสันละกันนะครับ เพราะว่า หลายๆ ครั้งคนไข้พาร์กินสันจะ สงสัยว่า ทำไมคุณหมอต้องปรับยา พาร์กินสัน แทบจะทุกปีละครั้งปีละ2ครั้งนะครับ แสดงว่า โรคมันเนี่ย โรคเขา มันมีการแกว่งตัวเกิดขึ้นแย่ลงหรอทำไมถึงต้องเพิ่มยานะครับทำไมถึงต้องมีการปรับยานะครับ หรือว่า โรคมันยากับโรคมันเนี่ย มันไม่พอดีสักทีหนึ่งหรอนะครับ ทำไมถึงต้องมีการปรับมีการเพิ่มยานะครับ ทำไมมันไม่เหมือนโรคอื่นเลยที่ บางทีเนี่ยอย่างโรคความดัน เราก็อาจจะเจอว่าเราทานยาความดัน ชนิดเดิมเนี่ย5ปี ไม่มีการปรับเลยก็เป็นไปได้นะครับหรือโรคบางโรคที่ทานยาเดิมๆไม่มีการปรับยาขึ้นลงนะครับ ทำไมโรคพาร์กินสันเนี่ยถึงมีการปรับยาบ่อยนะครับ อันนี้ต้องพูดเกี่ยวกับเรื่อง ธรรมชาติของโรคพาร์กินสันก่อนนะครับ จริงๆธรรมชาติของโรคพาร์กินสันเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็น3ระยะง่ายๆนะครับระยะแรกก็คือเป็นระยะที่ จริงๆมีความผิดปกติของ เขาเรียกว่า พยาธิวิทยาหรือว่ามีความผิดปกติในตัวคนไข้แล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ การทำงานของสารสื่อประสาท ที่สมองนะครับแต่ว่ายังไม่มีอาการผู้ป่วยยังไม่เกิดอาการขึ้นนะครับ คล้ายๆกับว่า มันสารในสมองเนี่ยมันต้อง ลดน้อยลงจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยผู้ป่วยถึงจะมีอาการนะครับ การที่มันยัง จาก100มาเป็น90มาเป็น80เนี่ยผู้ป่วยอาจจะยังไม่เกิดอาการอะไรขึ้นเลยนะครับ จนมาถึงระยะที่2เนี่ยก็คือระยะที่ ตัวสารสื่อประสาทในสมองเนี่ยที่ มันพร่องลงไปเนี่ยทำให้เกิดอาการเกิดขึ้นแล้วคนไข้จะรู้สึกว่าตัวเองมีอาการพาร์กินสันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น มือสั่น มือไม่แกว่งเวลาเดินนะครับเท้าซอยหรือว่า รู้สึกมือหยิบจับแล้วมันไม่มีแรงกล้ามเนื้อมันแข็งนะครับพูดอะไรทำอะไรช้าลงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ถึงจะมีระยะที่อาการเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เป็นระยะที่มีอาการพิเศษก็คืออาจจะมี อาการแกว่งของการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นนะครับเป็นระยะที่3ต่อมานะครับ ฉะนั้น ถ้าดูโดยรวมเนี่ย จริงๆต้องบอกว่า ตัวโรคพาร์กินสันเนี่ยมันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมของสมอง ส่วนหนึ่งนะครับที่มันผลิต สารสื่อประสาทที่หมอเนี่ยเรียกกันว่าโดปามีนนะครับ สมองตำแหน่งเนี้ยพอมันทำงานน้อยลงมันฝ่อลงตามอายุเนี่ยเนื่องจากว่าพาร์กินสันเป็นโรคที่เกิดจากความเสื่อมนะครับ เซลล์สมองมันเสื่อมตำแหน่งนั้นทำให้สารสื่อประสาทที่มันผลิตได้เนี่ยน้อยลงนะครับ ซึ่ง พอมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ย มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ หมอจำเป็นจะต้อง ปรับยาโดยมากก็คือเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับตามปริมาณสารสื่อประสาทหรือสารโดปามีนในสมองเนี่ย ที่มันลดลงตามอายุที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นของคนไข้นะครับ ซึ่งยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนอกจากการเพิ่มปริมาณ ยาที่ไปเพื่อไปทดแทนสารสื่อประสาทที่ ของคนไข้ที่น้อยลดน้อยลงตามอายุที่เพิ่มขึ้นของคนไข้เนี่ย ก็อาจจะยังต้องมีการวิธีปรับเช่น ปรับ ซอยจำนวนมื้อของยานะครับ ปรับ ความแรงของยาในแต่ละครั้งที่ทานเนี่ยเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ซึ่ง เพื่อให้มันสอดคล้องกับ ธรรมชาติของโรคนะครับที่พอเข้าสู่ระยะต่อไปเนี่ยมันเกิดการแกว่งตัวของการเคลื่อนไหวของคนไข้มีทั้ง ช้าลงยาหมดฤทธิ์เร็วกว่ากำหนดนะครับมีทั้ง อาการยุกยิกหรือว่าอาการกล้ามเนื้อบิดในช่วงที่ยาออกฤทธิ์เยอะเกินหรือยาออกฤทธิ์น้อยไปนะครับนั้น โดย step เนี่ยก็คือว่า คนไข้เนี่ยพอเป็นโรคพาร์กินสัน ใหม่ๆเนี่ย หมอก็จะ สามารถเพิ่มยาเนี่ย ช้าๆนะครับจะไม่ได้เพิ่มเร็วเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยสารสื่อประสาทเขาก็ยังเหลือเยอะอยู่ใช่ไหมครับหมอก็จะแทบไม่ได้เพิ่มเลยเพิ่มช้ามากเลยในช่วงปี 2-3 ปีแรกนะครับหลังจาก3ปีเป็นต้นไปเนี่ย หมอก็จะอาจจะมีการปรับขนาดยาเพิ่มขึ้นนะครับหรือหลังจากนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการปรับ เวลาในการทานยาหรือ ทานยาให้บ่อยขึ้นนะครับมันก็เลยเป็น step ไปตามนี้นะครับ งั้นไม่ต้องแปลกใจว่าพาร์กินสันเนี่ยมันเป็นโรคที่คุณหมอเนี่ยปรับยาเหมือนช่างตัดเสื้อผ้าเนี่ย ตัดเสื้อให้แต่ละคนนะครับก็คือ แต่ละคนเนี่ย ยาจะไม่ค่อยเหมือนกันก็คือ ไปตามระยะของโรคไปตามสภาพ ของผู้ป่วยแต่ละคนนะครับเหมือนเวลาตัดสูทก็ต้องตัดสูท ให้ของใครของเขาให้มันพอดีตัวนะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยนะครับ งั้น แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมยามันเหมือนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆมันทานยากขึ้นเรื่อยมีการซอยจำนวนยาให้กินบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่เหมือนกับโรคอื่นที่บางทีจะทานยาแล้วทานเท่าเดิมนะครับ มันเนื่องจากว่ามันเป็นโรคที่ อาการเนี่ยมันจะมักจะเป็นเยอะไปตามอายุที่เพิ่มขึ้นนะครับ ฟังดูแล้วมันก็ดูเหมือนไม่ค่อยสบายน่าสบายใจครับมีต้องเพิ่มยามีแต่อะไร แต่ต้องพูดอย่างนี้ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นพาร์กินสันที่เป็นพาร์กินสันของแท้นะครับ หรือไม่ใช่พาร์กินสันเทียมเนี่ย การตอบสนองต่อยาเนี่ยจะค่อนข้างดีมากหมายความว่า หมอปรับ ให้มันกินยุ่งยากขึ้น มีการเพิ่มชนิดยาอะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นก็จริงนะครับแต่คุณภาพชีวิตของคนไข้หรือการใช้ กิจวัตรประจำวันของคนไข้เนี่ยยังสามารถรักษาการใช้ชีวิตประจำวันได้แทบจะดีปกติเป็นระยะเวลานานเลยเนื่องจากว่า ถ้าเป็นโรคพาร์กินสันแท้เนี่ยถึงยาจะเพิ่มก็จริงแต่ว่า ผู้ป่วยเนี่ยจะตอบสนองต่อยาค่อนข้างดีนะครับ ยังไงก็ถือว่าให้กำลังใจแล้วก็ สามารถย้อนไปดูวิธีการสื่อสารกับหมอก็คือการจดไดอารี่ของผู้ป่วยพาร์กินสันนะครับเพื่อที่จะ ได้มาแจ้งหมอว่าที่บ้านเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับเพราะว่าเวลามาเจอหมอที่โรงพยาบาลเราเจอกันแค่แป๊บเดียวนะครับแต่ถ้าเรามีข้อมูลมีสรุปประวัติสมุด บันทึกประจำวันที่สรุปมาแล้วเนี่ยหมอก็จะสามารถเห็นภาพได้ว่าอ๋อในแต่ละวันที่คนไข้เผชิญเนี่ยกับอาการต่างๆเนี่ยหมอควรจะต้องปรับจังหวะไหนให้เขา สอดคล้องกับตัวคนไข้ให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ก็ขอให้ข้อมูลคนไข้พาร์กินสันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ